โอ้ย กระตุกชิบหายเลยโว้ย โอ้ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมโอม FTG RANER อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าตอนนี้ Car X Street ยังไม่เปิดตัว แต่เราก็มีเกมทดแทนอยู่เกมนึงนะ ซึ่งผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานเห็นเขาพูดกัน นั่นก็คือ Drive Zone Online ซึ่งเกมนี้ก็ น่าเล่นดีนะ เป็นเกม Open World มีภารกิจอะไรให้ทำต่างๆนานา ซึ่งเล่นแก้ขัดไปก่อนก็แล้วกัน เกมนี้ก็ภาพสวยใช้ได้เลย หนังมือถือผมกระตุกเลยนะครับ อย่างที่เห็นนั่นแหละ โอ้ย โคตรปวดหัวเลย ก็ในส่วนของ Tutorial หรือว่า gameplay ต่างๆ ก็ ผมดูแล้วคล้ายๆ Forza Horizon มากเลย ไม่ว่าจะเป็น UI ของไอตัววัดรอบบอกความเร็วรถนะ อันนี้ผมว่าเหมือนเลยนะ แล้วก็การขับไปชนป้ายต่างๆ ก็นั่นแหละครับ ในส่วนของเกมนี้ก็มองว่าสนุกดีนะ ตัวเกมเป็นตัวเกมเบต้าใน Play Store ไทยไม่มี ต้องไปดาวน์โหลดมาจาก Google ก็ในส่วนรถก็มีให้เลือกตั้งแต่คลาส D ยันคลาส S เลยนะครับ และรถบางคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่สามารถซื้อด้วยเงินได้ พูดถึงส่วนเงินแล้วเนี่ย ค่าเงินในเกมถือว่าพอประมาณไม่ได้หายากจนเกินไป แป๊บๆนี่เก็บได้เป็นแสนแล้วนะครับ ถ้าถามว่าเงินเอามาจากไหน เอามาจากการแข่งต่างๆ หรือว่าการทำภารกิจ ซึ่งภารกิจมันก็จะมีให้ทำอยู่ ในส่วนรถเริ่มต้นเนี่ยมันจะให้ AE 86 มา ซึ่งมันเขียนว่าโตโคโตอะไรวะน่ะ ก็เอาเป็นว่าเกมนี้เป็นเกมแข่งรถที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงเบต้าเนาะยังไม่ได้เปิดตัวเกมจริง ในส่วนของการจูนรถ setting รถ ปรับจัดทรงรถอะไรเนี่ยยังไม่ได้ เพราะว่าทางตัวเกมเขายังไม่ได้พัฒนาในส่วนนี้ หรือว่ายังไม่เปิดให้ทำกันนะครับ เกมนี้เห็นเขาว่ากันว่าก็เปิดให้ดาวน์โหลดมาพักหนึ่งแล้วเนาะและในเกมนี้ก็มีในส่วนของการอัพเลเวลต่างๆของโปรไฟล์แล้วด้วย อัพทีหนึ่งเราก็จะได้ของรางวัล ซึ่งการอัพเลเวลเนี่ยเราก็จะได้มาจากการแข่งขันออนไลน์ต่างนานาพูดถึงการแข่งขันออนไลน์เนี่ยว่ากันว่าเกมนี้สามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ แต่ว่าเกมนี้ผมบอกเลยว่ากินสเปคมาก โทรศัพท์มือถือที่ผมใช้อัดอยู่ตอนนี้ก็ Realme 7i ซึ่งปีกว่าแล้วเนาะ CPU เป็น Snapdragon 662 มันเป็นตัว Minor Change ของ Snapdragon 665 ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่อนล่างเลย CPU ตัวนี้เล่นแล้วยังกระตุกใน Setting Low ขนาดปรับ Low แล้วมันยังกระตุกเลย เป็นเฉพาะส่วน map Open World นะที่มันจะกระตุก แต่โดยรวมว่าเกมนี้ถือว่าดี ถ้ามือถือใครแรงๆใช้ Snapdragon 888 เนี่ย บอกเลยปรับภาพสุดสวยมาก ก็เป็นว่าสำหรับใครที่รอ Car X Street ก็ เล่นเกมนี้รอไปก่อนก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่จะมาบอกให้ทุกคนรอหน่อยนะ Car X Street ที่เขาบอกเปิดในเดือนตุลาคมก็ให้อดใจรอหน่อย เล่นเกมนี้รอไปก่อนก็แล้วกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ